ครับก็สวัสดีทุกคนครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมทีมงานย่าสั่งลุยนะครับ ก็วันนี้มาลุยแปลงนี้ครับ70 ไร่ นี่ครับเอาคันข้าวโพดเปลี่ยนมาใส่ปากเกี่ยวข้าวแล้ว ก็เกี่ยวกันไป2 รถ6 ล้อแล้วนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งจะถ่ายให้ดูนะครับ2 รถ6 ล้อก็แรกกะว่าจะไม่ถ่ายแหละพอดี นี่ ให้ดูช็อตรถติดลมครับ ติดไปแล้วครับ นู่นครับ แต่ว่าเป็น ตรงไหนที่ว่าไม่เป็นเบ้าไม่เป็นไรก็คือเกี่ยวได้สบายแต่ตรงไหนที่เป็นเบ้าก็คือเหนียวนึบเลยนะครับ แต่ตรงไหนไม่เป็นเบ้าก็คือจะเนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่มีอะไรเลย แต่ตรงนั้นเป็นเบ้าปุ๊บก็เหนียวนึบไปเลยนะครับ แดดแรงมาก เดี๋ยวมาดูกันมันจะดึงขึ้น ยังไงนะครับ จะเป็นข้าวหนักนะครับ เนี่ยก็เป็น เนี่ยที่เหนียวนะ ก็คือตรงไหนแข็งก็จะแข็งไปเลยนะครับตรงไหนเหนียวก็เหนียวนึบเลยที่อย่างนี้น่ากลัวมากนะครับ อ่ะ มัดคานกันไปเลยครับเอา เหนียวนึบครับ ดูครับน้ำไม่มีสักหยดเดียวครับ นี่ครับ ความเหนียวครับ ไปกินข้าวได้แล้วนะ ก็ฝนก็ทำท่าครึ้มมั่งไม่ครึ้มมั่งนะครับ สายพานกระจายฟางเหมือนจะ หลุดไปแล้วนะครับ หรือเปล่าหลุดไปแล้วหายไปไหนไปแล้ว จัดให้นิ่มๆเลยครับแทมโก้ ไอ้บาสเต็มอีกแล้วครับ รถที่3นะครับ ของแปลงนี้นะ รถที่3นะครับ ยังไม่เต็มนะครับ รถที่1กับรถที่2ไปขายมาหมดแล้วนะครับ น่าจะอุ้มที่3ของรถคันนี้ครับ เต็มเลยครับ เต็มเหมือนกันเลยครับ2คัน ได้ไปทั้งหมด20กว่าเกียร์แล้วนะครับ2รถ ทางบนนี้มัน30ไร่นะครับ30กว่าป่ะ หรือ30ประมาณนั้น ได้ไปประมาณ20เกียร์แล้วนะ2รถ ก็อันนี้รถที่3ไม่รู้ว่ารถนี้มันจะได้เต็มเท่าไหร่ รถลากข้าว3คันเป็น เจ้าของนาหมดเลยนะพี่น้องกันก็ แต่อันนี้ก็คนทำนะครับ เจ้าของนารถคันนี้เจ้าของนาลากเองนะครับ70ไร่ครับตรงนี้ กว่าๆด้วยแหละเพราะว่าจะต้องไปเก็บไอ้ตรงนู้นอีก8ไร่ ถ้าฝนไม่ตกวันนี้เสร็จ คันนี้ก็ เห็นว่าซื้อมา 8-9 แสนเนี่ย เขียวมะนาวนะครับ ทอง เตรียมไปเทแล้วครับแทมโก้ ก็เฉพาะตับบนนี่3รถไม่หมดนะครับเนี่ย3รถไม่หมดนะเพราะว่าผมไปขาย3เที่ยวแล้ว ได้ราคา 6,200 ครับ อันนี้เที่ยวที่4นะครับแต่ไม่เต็มหรอกประมาณ2อุ้มกว่า ตอนนี้เราก็ลงมา เกี่ยวแถวแถวล่างๆแล้วนะครับ นี่ ผมได้ไปอุ้มแล้วเฮ้ยสายพานเราไม่ร้องมาตั้งนานแล้วเนี่ยเนาะท้ายเครื่องอะ เจอไอ้หลุมนู้นไป <laughs> ถึงก็สายพานร้องเลย เล็มๆไปเรื่อยครับเพราะว่า ถ้าไปทางนู้นนต้องให้พวกเจ้าช้างเข้าไปกันนะ แถมโกน้ำหนักตัวเยอะเล็มๆอยู่แถวๆเนี้ยเดี๋ยวก็เต็ม ไงครับคุณพี่ข้าวเป็นไงบ้างครับ
เอาเรื่องครับพี่น้องโอ้ สถานนี้
6,200นะครับแต่ก็ เม็ดแก่งค่อนแก่งมากเลย ก็ราคาก็ได้แค่นั้นเนี่ย <laughs> ฝนก็จะมาแล้วไม่รู้จะมาถึงเปล่า เป็นข้าวนาโยนนะครับ เฉลี่ยแล้วตกไร่ละเกวียนเลยนะ เยี่ยมมากไม่มีข้าวดีดสักต้นเลยนะครับ เต็มที่ก็มี สโหน่นะครับแต่ข้างล่างๆนี่ไม่มีนะครับข้างบนมีเกี่ยวไปหมดแล้ว ดูครับ เยี่ยมมากนะครับ ขายพันธุ์ข้าวได้เลยนะแบบนี้แต่ว่าพื้นนามันเป็นพื้นนาโหล่งนะครับที่มันงามนะครับ ที่นาโหล่งที่มันจะงามนะครับ พี่กองดินอีกแล้วครับ จะขึ้นไม่ขึ้นจะขึ้นไม่ขึ้น โอ้โอ โอ้ยโคตรหลุมพี่ก้องดิ้นมา 2-3 หลุมครับเฉพาะตรงนี้ มีคนบอกขอดูหน้ารถคล่อง ผมบอกเลยไม่คล่อง คือถ้าเทียบกับโซนบ้านผมอะ รถผมยังคล่องไม่เท่า รถบ้านอื่นที่ว่าละแวกใกล้ๆกันเลยนะ ของเขานี่คล่องกว่านี่อีกนะครับ เอาแก้วจมเบ้าอีกแล้ว จมเบ้าอีกแล้ว เอาแล้ว เอาแก้ว เอาแก้ว เอาเรื่อง บิ่งนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ น้ำไม่มีเลยเหนียวนับเลย ใกล้จะหมดแล้วบิ่งนี้ อากอบเขาเกี่ยวบิ่งสองอยู่นะครับเนี่ยไปเทไปแล้ว นี่ก็ บิ่งล่าง ใกล้จะหมดแล้วเหลือนุ่น ของคันนั้นเก็บอยู่
ไม่ไหววะต้องให้คนขับเก่ามาดู
นี่พนักงาน JNT ครับ
ไม่ได้
มา ส่งของ ถึงหน้างานกันเลยทีเดียว ฝนมาแล้วครับเสร็จพอดี70 ไร่
ก็คนขับบอกไม่ไหวแล้วเหรอ ต้องเติมอ่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับ70 ไร่ตรงนี้นะ รออันค่ำเลยทีเดียว ก็โอเคครับขอบคุณทุกการติดตามทุกกำลังใจครับใครชอบวิดีโอนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดติดตามกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ